ก็เอ๋ย ก็เอ๋ยก่อน ก็เอ๋ย ก็เอ๋ย กอไก่ ขอไข่ ในลาว ทำไมอะลูกร้องไห้ทำไมร้องไห้ทำไม หืม ร้องทำไมอะลูก คิดถึงใคร
น้องแม่
โอ้เดี๋ยวป๊ามานะ ป๊าบอกป๊าบินมาไวๆเร็วๆบอกป๊าก่อน บอกป๊าเร็ว ป๊าบินมาไวๆ
บินมาไวๆ
หาใครให้ป๊ามาหาใคร
น้องน้อง
น้องทำไมอะน้องอยู่ไหนลูก น้องอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
น้องหาหมออยู่
น้องหาหมออยู่น้องไม่สบายเหรอลูกน้องปวดตรงไหน
ตรงนี้
ตรงไหนเขาเรียกอะไรลูกปวดอะไร
ปวดท้อง
ปวดท้อง น้องปวดท้องแล้วเจ็บตรงไหนพยาบาลทำเจ็บตรงไหน พยาบาลทำเจ็บตรงไหนลูกเจ็บมือน้อง
จากตรงนี้
เจ็บตรงนี้อย่าจับแรงสิลูกเจ็บตรงนี้เรียกมดอะไร มดอะไรลูกมดอะไร มดกาเหรอมดกาน้องกากาน้องโอ้
น้องเราอยากพี่ตาดี
เออเดี๋ยวพี่จะตีเลย
พี่ตาดีเลย
จ้า
ง่ายดีง่ายมันไปเลย
จ้าตีให้มันไปเลยนะ ได้ไหม ได้ ได้ ง่วงยังลูก ง่วงนอนยัง ง่วงนอนยัง ง่วงนอนยังลูก ทำไมร้องทำไมอีกละร้องอีกแล้วไม่ร้องเหรอลูก นะ ไม่ร้องนะนอนกับม้านะ น้องอยู่คนเดียวก่อนได้ไหมม้าไปอาบน้ำได้ไหม ม้าไม่อาบม้าไม่อาบ อยู่กับม้านี่แหละนะ